Morning
Good morning ค่ะ Socialcam ค่ะ
วันนี้นิลินมาทำอะไร
มาใส่มะม่วงกับโซ่
อ่ะสอยมะม่วงไปทำอะไร
เอาไปกินที่กันเต้ให้
พูดดีๆ เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปให้เอ็โต กิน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 
เหรอ ที่กรุงเทพเหรอ นี่มะม่วงเต็มเลยข้างหลังเห็นนะ พวงใหญ่ๆนะครับ เสียดายไอ้ เอ่อมะกอกน้ำตายไปต้นหนึ่ง
ตายไปสามต้นเอง
ต้นหนึ่งปลูกไว้สามต้นตายไปต้นเพราะว่าดินเขามาถมทับไว้ ตรงนี้ที่เดี๋ยวข้างหน้าผมเดี๋ยวให้ดูนี่ ข้างหลังนี่คือเป็นที่ที่เคยสอยไม่เคยที่เคยเก็บ กล้วยเอ้ยมาตัดกล้วยนะครับ ทั้งหมดนี่เลย ตอนนี้ถมที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมจะปลูกมะนาวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อว่าที่ขุดบ่อไว้เป็นยังไงนะครับโอเค
เดี๋ยวไปดูกันนะ
เรา เราไปดูกันเลย
บ่อใหญ่ ไปดูกันเลยไป
<laughs> ดูมุก อืมเดี๋ยวจะสอยหมดเลยเนาะ ได้เรียนเอาไปกินบ้างไหม <laughs> โอเคบ๊ายบายกันเดี๋ยวไปหาดูอย่างอื่น
บ๊ายบาย
ดูเด็กเล่นดินตัวดำไปปีมาแล้วเนี่ยคุกอยู่กับดินคุยเป็นโพรงยังกับหมาน่ะ ตั้งไว้ตรงนี้กันนี้ มาถอยกันเลย โหอันนี้สุกปากตะก้อแล้วอะ
ครับบักที่จ่ายเว้ย ตุ้มค่ะไม่ถ่าย
อันนี้แก่หมดแล้วนะครับ แม่เก็บไว้ให้ต้นหนึ่งที่เหลือขายหมดแล้ว
เขาเรียกว่า
หัวเหลืองหมดแล้วอะอีกนิดเดียวก็แบบ
มะ เขาเรียกว่ามะไม่ใช่แม่
ไปบ่มสองสามวันก็สุกหมดแล้วอะ
เขาเรียกว่ามะ ไม่ใช่แม่ เขาเรียกว่ามะไม่ใช่แม่
ดูเลย พอคุยกับคนพูดก็ต้องเรียกแม่ถ้าคุยกับอิสลามก็เรียกมะ
อ้าวฮะ เขาต้องเรียกมะนี่เขาเขาไม่ใช่เรียกแม่นะเขาต้องเรียกมะ
แล้วไอ้ นิดลีนไอ้นี่หายไปไหนมะกอกน้ำ
ฮะ
มะกอกน้ำหายไปไหน
ตายแล้วมะกอกน้ำอ่ะสามต้นเอง
อืม
เอาเอาช่วยปลูกเอาไว้ มันสงสารมะกอกน้ำ
สงสารเหรอ
สงสารมันเอาไว้ปลูกดี
โอเค โอ้ย สาวน้อยลื่น วันนี้ก็มาสอยมะม่วงแรดนะครับเมื่อกี้สอยทองดำไปแล้วตอนนี้สอยแรดเดี๋ยวจะไปสอยเขียวเสวยอีกเอาไปกรุงเทพนะครับ มะม่วงแรดเป็นมะม่วงที่ชอบที่สุด เพราะว่ามันแรดเลยชอบ <laughs> อันนี้มีหลายต้นมากอันนี้แบบแค่เอาล่างๆล่างไป เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวหลังสงกรานต์มาใหม่ไปเอา มะม่วงแรดไปตำส้มตำนะโหกินตำมะม่วงโคตรอร่อยเลยมันหอมไง สุดยอด แรดเท่านั้นที่ผมคู่ควร ไปแล้ว มะม่วง เขียวเสวยนะครับ ลูกใหญ่มากแก่ทั้งต้นแล้ว เยอะมากเลยเมื่อกี้สอยสารพัดมะม่วงเลยมีเยอะมากแต่มะม่วงแรดอยู่ได้ยันสิ้นเดือนเดี๋ยวหลังสงกรานต์กลับมาใหม่มาเอานี้เอาไปแค่สองสามตะกร้าไปแจกเพื่อนๆ ใครที่สนิทรู้นะว่าต้องเอามะม่วงก็โทรมาแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยววันที่เก้าไม่อยู่ โอเคครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศสวน นี่หันมาทางนี้นี่มะม่วงมีน้ำดอกไม้สีทองด้วย นี่น้ำดอกไม้สีทอง นี่ก็น้ำดอกไม้สีทองนะครับ เหลือหนองแซงอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะเสร็จภารกิจวันนี้แล้วสำหรับสอยมะม่วงไปกินนะครับ เพี้ยมันลงนิดหน่อยนะครับไม่ได้ห่อ อันนี้น้ำน้ำดอกไม้สีทองนะครับ สีทองเหมาะกับผมด้วย อันนี้ก็ฟ้าลั่นนะครับ มะม่วงสุดท้ายแล้วที่จะเอากลับกรุงเทพ <laughs> มันจะคล้ายๆน้ำดอกไม้แต่มาฟ้าลั่นมันจะมันมันจะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ อร่อย กินได้เลยนะไม่เปรี้ยว ไปละในมีขนุนออกเยอะเลยเดี๋ยวไว้เข้ามาอัปเดตคราวหน้า นี่ก็มะม่วงทั้งหมดที่จะเอากลับกรุงเทพนะครับ มีมะม่วงแรดทองดำ น้ำดอกไม้สีทองฟ้าลั่นเขียวเสวยนะครับมีหนองแซงอยู่แต่หนองแซงที่เกียจเอากลับแล้วมันเยอะมากแล้ว ก็เนี่ยไปแจกเพื่อนๆแล้วก็ มีมะยงชิดเดี๋ยวไปเก็บต่อ หวาน ใครอยากได้ก็มาเอาที่บ้านแล้วกัน คนที่สนิทนะถ้าไม่สนิทคงแจกไม่ไหว <laughs> โอเคครับแค่นี้ เดี๋ยวทำอยู่ต่อ